ายดีพี่น้อง สำบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสมองเบิดสุบอนเนาะพอๆกับสองเอินคือเก่าพี่น้อง หลังจากมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ก็แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ จ้า จักสิได้กินตอนได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย จะบ่ได้เผ็ดเบย แต่ว่าบ่ได้ใส่ยานางพี่น้องยานางเฮายี่เอา ยี่แบบเป็นน้ำ ม่อนเสียงลงติง ตำข้าวเบื่อพี่น้อง ฝีมือบ่าวลิคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คืออยากมัวว่ะ หมอบักใหญ่พี่น้องเอ้ยได้แต่นางขาว น้ำ เทคางถ้วยคางโคกนั่นก็คือน้ำยานางพี่น้องมันเขียว ยี่เอาพี่น้องเอ้ย ยี่คือแนวใดวะสันยี่คือ ยี่
<laughs>
<laughs> ยี่คือว่าซั่นพี่น้อง มันบ่มีเครื่องปั่นเด้พี่น้องเราต้องเอามือยี่ ถูเอามือถูให้มันน้ำมันออก
ย่องย่อง
เออย่องย่องติ้งเขาเมื่อมาแหละ
ใส่ เขาก็ลงดับนะ
แค่กะน่ะตกน้ำหลังกูได้ติ้งแน่ นี่หน่อยหนึง
อืมกะเขาบอกว่า
ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย หม้อกำลังพดพี่น้อง หม้อกำลังพดพี่น้องเอ้ย บ่เห็นดอกพี่น้องมันควัน ถอยถอยถอย นี่คือผักกินกาบเฮาพี่น้องผักกินกาบเฮา ผักบงพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเราส้มตอนแกงพี่น้อง ผักขะแยงน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย จ๋า พี่น้อง พร้อมแกงแล้ว พะลนเดิมใหม่หมอนะ เอาลงมาไว้มันสิไหม
นะตามประเดี๋ยวไหม
เอาเบื่อพี่น้อง เอา น้ำยานางลงพี่น้องบ่หลายโพดบ่เฮ้ย พอดีพี่น้องเอ้ยน้ำยานางมันสีเขียวๆพี่น้องถ้าเฮายี่อะมันสีเขียว จะอย่าให้มันก่อนเด้อ เอาปลาแดกลง
โอเคนี่
พะล้นเลยกัว โอ้โหเขียวค่ะแท้
นี่น้ำเขียว
ค่ะข้าวเบื่อนะมันหอมบ่นั่น มันบ่ได้ เอาปลาแหลกใส่พี่น้องจ้า
ประเด็กก็คือ
ปลาร้า ประเทศไทยเอิ้นปลาร้าแม่นบ่
ใส่แล้ว
อย่าใส่หลายเด้อเฮ้ยบัดหนึ่งบัดเดียวเด้อเว้ย พี่น้องตอนนี้กำลังใส่ปลาร้าปลาแดกค่ะ หอมเตดังห่วยนี่ใช้ติงผักคามึง โอ้
ก็บ่ได้ไปหาไหม
อีมละไมมันขึ้นมาอีมอม ไปเมื่อเอื้อยกับบซนอีมอม เอื้อยกับบซน พี่น้องเลย แซ่บแน่นอนจ้ามุดจอมากินน้ำกันเลยจ้า เขากินเขาวแล้วบอกเขาจึงลงไปอาบอันนี้ แกงหน่อไม้ พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงหน่อย แซ่บแน่นอน มันสิออกเลย ติ้งเบิ่งข่าวดูติ้งข่าวมันดีดแล้ว
หมอเขาอยู่บนนอน
หาบอลมันเข้าไปเบิ่งหั่นน่ะ ดีดแล้วก็คายเบิ่งได้ยันบ่สุก พี่น้องเอ้ย
เป็นนวด
เครื่องหมอ ใส่ผงนัวใส่พี่น้อง โอ้ยบ่เห็นทำพี่น้องเอ้ย ใส่เบอร์รถ
เดี๋ยว
พอกระเซิน จังสิพอหรือบ่พอ ใส่ผงนัวลงไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันสีมันจากสีเน้น
สีส้ม
หินๆน้อย
สีส้ม
สีขางพุ่น
ตันดีเป็นสีแดง
มันมาถามอีเด้อ ให้เขาเบื่อเปื่อยพี่น้องเอ้ย ขายเบิ่งดูมันสุกอยู่ ขายเบิ่ง พี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอนจ้า แซ่บทะลุจอหมุดจอมากินเลยพี่น้องใส่ผักกะแยงน้อยพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า ความแซ่บ ใส่ผักกะแยงน้อยค่ะ
ของ
จากทำแม่เก็บมาแต่ใส่ เอาเบิ่งแล้วส้มตอนกินเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ หมุดจอมากินน้ำน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องถึงเวลากินแล้วผักเต็มถาดออกด้วยของเขาจ้ะ หมุดจอมากินน้ำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องถึงเวลากินแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง แกงมา
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ พักเต็มกระโตก
ห่วย ร้านซาวอันเบาเจนี่เนาะกระเดียวได้เขาข้อเจ้า ช่องคนดังช่องเบาเจ
นี่เพียงแต่แขวมันไม่ง่าย
อีถัง
เป็นตากล้องซะก่อน
เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้
เฮาสิไปอุ่นนั่นเอาไว้ก่อน อุ่นที่หมูอะไร
ชิวมีกาชิว
อุ่นเต้าหู้
เดี๋ยว
อู้ย
เป็น
น้ำ
น้ำหัวเฮือนหัว
พอละ
บนโต๊ะ
เงื่อนกับหัวพี่น้องเอ้ย
พอละ
แจกเลย
เอามาเอาถังมาดู
มันติดหวานกรอบ
ถังเลย ถัง มาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อ
เหมือนได้ยินเสียง
มันหลาย ไปส่งเลย
มาที
4 โมงกินข้าวเที่ยง
อ๋อ
ทางมา มาที
ไปหาว่า อะไรผมว่าเนี่ย มาบอกมา
จากคำพูดจากคำพูด
อุ้ยมันใส่อะไร
อยู่แค่นั้นแหละ
ไปห้อยบนบงหัวเนี่ย
ไปกวกกระบอกเนาะ
ไปแกะไว้อื่น
ก่อนแกงน้ำมันกิน อ่ะเอ้ยมาเร็วมาเร็วมาพี่ไป
แบบนั้นมาจุด
มามา หมออยากไปแล้วมันนี่เนาะเบิ่งอยู่เฮือน
หายกว่า
กูเตรียมกันอยู่ กับลูก
มาที
อยู่จนชาเต้นเปิดหาเงียบ
เก็บคมก็ออกแล้วพูด เมื่อกี้ไปสี่หาหลอกมาแกะ มาที่ตกแกะอย่า
เฮ็ดแง่บ่
ยังไงบ้านี้
โอ้ฝนตก
มันเป็นยัง
ไอ้ปวกยังบอกมาหน่อย
จะเล่าอะไรเขาป้า อีหยังบักทั้งกี มาเลยมาข้างจะเด็ดยัง ฮะ อยากไป ไม่คือบ่กินนะ อย่า
เอิญ หอด10 นาทีเลยพี่ก็
เดี๋ยวทำที่จุ๊บ
ไก่เลยแหละ
อืม
แม่
ฮ้อนฮ้อน
เพราะมันอยากไป
ไปช่วยเย็นๆคือฮ้อนไว้ใช่ปะ
เรื่องกินแล้วกินยังไง
ไม่มันก็บ่กินนะคะ บ่อยากติ
มันบ่กินได้ทำนอง นะ แม่มึงได้จักมัดเป็นโอกาสเลย
บืน 40คือว่า
40 มัดได้เงินจักบาทคือไป
จะ
40นะ
เขาให้คู่เท่าไหร่
แต่80 บาท40 บาท
เขาให้คู่ละ6 บาทนี่บ่
คู่5 บาท
4 บาท
ใช่ปะ เอ้ยเตี่ยว่าโลกง่ายๆหนึ่งบัดอีแม่คือได้น้อยแท้ หรือละตัวบ่ได้ยินแต่ยาจารย์ว่า ยาจารย์ว่าแม่มึงน่ะมาน้ำลังอ่ะได้ หลายกว่าซุมกูอีกเนาะ
อืม
ตะกี้วัวสิไปทางโน้นหัวเอายำน้ำบ่แพ้
อาโกย
มันสิเอากับเกมนะติ
บ่
มันเบิ่งแน่พื้น
เพราะ
สิใส่กล่องเฮาสิแล่นใส่กล่องเฮา
ถ้าฝนบ่ตกนี่ไปลกอันนี้ดอก แต่นี่ก็ยังขึ้นไปแล้วนี่
จากรุดจากรุด บ่รุดออก มันบืนนี่มันอยากใส่กล้อง
อืม อืมอืม
คันปลานี่ก็ปะปึดแล้วแหละ
บ่แก้บ่มอมไหม
แกไปดูไหม
มันเสียงดังก่อน
บ่เป็นหยังดอกเสียงดังก็ช่างมันเสียงบ่ทังเสียงบ่ทังเสียงบ่ทัง
เออ
ลาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มาวางนี่ก็ได้
กดติดตามช่องเอิญพี่น้อง ผิดพลาดหยังก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ
มาวางนี่ก็ได้
ไปดี
คลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย
สบายดี